สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนเนาะค่ะ มื้อนี้มาพ้อกันกับสาวนิต พลาญชัยคือเก่าพี่น้องนะคะ ตอนนี้ก็อยู่หลังสวนคือเก่า บรรยากาศก็เย็นโฮมก็เย็นดีอยู่ค่ะพี่น้อง ก็มีลมพัดอันสวยไปสวยมานะคะ มื้อนี้อีหล่าก็สิมาอัปเดตเรื่องราวของทางยายเวอร์คือเก่าพี่น้อง ยายเวอร์เพชรบ้านแพงพี่น้อง ที่ก่อนหน้านี้นี่อีหล่าได้ลงคลิปที่ว่ามีแฟนคลับ FC นี่ทักเข้ามาหลายนะคะ บ่ว่าสิเป็นถามหาลาวแน่ว่าลาวเสียไปไส ลาวหายไปไส คือบ่มาขึ้นทำการแสดง คือบ่มาขึ้นประกบดูแลอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงคือเก่านะคะ ในตอนนั้นนี่บ่ว่าสิเป็นทางพ่อยุทธก็ดีพี่น้อง พ่อยุทธ ปุ๊กลุก ทางบอสโจ ยมนินทร์ แล้วก็หลายๆคนในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง บ่สามารถติดต่อทางยายเวอร์ได้นะคะ ทางปุ๊กลุกพี่น้องลาวก็ได้ไลฟ์สดนะคะ ในขณะที่ลาวกำลังสิเดินทางไปแสดง ทำการแสดงอยู่จังหวัดใดจังหวัดหนึ่งพี่น้อง แล้วบัดนี้ลาวก็ไลฟ์สดไปนำ แล้วบัดนี้ก็มีแฟนคลับ FC นี่เขามาทักหาทางยายเวอร์นะคะว่าเห็นยายเวอร์บ่ ยายเวอร์ไปไสนะคะ เพราะว่าทางปุ๊กลุกนะคะก็สนิทกับทางยายเวอร์พอสมควร ก็เป็นตลกนำกันพี่น้องนะคะ บัดนี้ยายเวอร์ก็ว่าก็บ่สามารถติดต่อได้คือกันนะคะ แต่ว่าก็มีการทักแชทไปหาทางยายเวอร์อยู่นะคะ แต่ว่ายายเวอร์ก็บ่ทันได้ตอบลาวนะคะ ลาวก็เว้าผ่านไลฟ์สดว่า เวอร์เอ้ยเวอร์ ว่าจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ทางปุ๊กลุก คันหาเบิ่งไลฟ์สดนี่อยู่ กะตอบแชทกันแน่เด้อ ว่าจั่งซี้ล่ะ อย่าสิเสียไปแบบนี้นะคะ ทางพ่อยุทธก็ดีนะคะ แล้วก็ออกมาไลฟ์สดคือกันนะคะ ถึงปัญหานี้คือกัน แล้วก็มีแฟนคลับ FC เขามาถามหายายเวอร์กันหลายพี่น้อง แล้วบัดนี้ประเด็นนี้นี่ก็เฮ็ดให้เป็นกระแสโด่งดังในขณะนี้สำหรับข่าวหมอลำ และก็ว่าได้พี่น้องนะคะ สำหรับทางบอสโจก็บ่ทันออกมาเคลียร์นะคะ ว่าทางยายเวอร์นี่หายไปไสนะคะ แต่ว่าอีหล่านี่ก็สิมาอัปเดตความเคลื่อนไหวของทางยายเวอร์นะคะ ที่ก่อนหน้านี้นี่แล้วก็ได้มีการเคลื่อนไหวเป็นครั้งแรก ก็คือมีการเปลี่ยนรูปโปรไฟล์นะคะ แต่ว่านามสกุลก็ยังใส่เพชรบ้านแพงคือเก่า ยายเวอร์เพชรบ้านแพง อันนี้คือเฟซลาวพี่น้อง ยายเวอร์ก็สิเป็นยอยักษ์สระอา ยอยักษ์ เวอร์ก็สิสระเอ วอแหวน ไม้เอกนำเด้พี่น้อง ไม้เอก ออ่าง รอเรือการันต์ แล้วก็เพชรบ้านแพง ก็ยังใส่นามสกุลเพชรบ้านแพงคือเก่า หลายๆคนก็สิคอมเมนต์ไปในทางที่ว่าลาวลงจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วนะคะ อีกส่วนหนึ่งก็สิว่า ลาวนี่ออกไปดูแลทางครอบครัวลาว ทางญาติพี่น้องลาวที่ว่าป่วยอยู่ตอนนี้นะคะ แต่ว่าตอนนี้นี่ล่าสุดพี่น้อง ยายเวอร์ออกมาเคลื่อนไหวอีกเทื่อหนึ่ง เคลื่อนไหวแล้วพี่น้อง บ่แม่นเทื่อหนึ่ง สองเทื่อแล้วนะคะพี่น้อง ก็คือว่ายายเวอร์นี่ลาวโพสต์ว่า ลาวโพสต์ผ่านเฟซบุ๊กส่วนโตลาว ยายเวอร์เพชรบ้านแพงนะคะ ลาวโพสต์ว่า ข่อยวินรถ เทื่อสิถึงบางพลี โอ้ย จอดฮากแน่เด้อ โซเฟอร์ ว่าจั่งซี้ล่ะพี่น้อง แล้วก็เป็นที่น่ายินดีสำหรับแฟนคลับ FC ก็เข้ามาคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ลาวนะคะ สู้ๆ ค่ะเจ๊เวอร์ คนสวยคนเก่งนะคะ ยายเวอร์มาแล้ว คิดฮอดยายเวอร์มากๆ เลยจ้า แม่เวอร์กลับมาแล้วพี่น้อง ก็คือว่าคันหาลาวโพสต์แบบนี้ก็ถือว่าลาวก็ยังแสดงอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงคือเก่า บ่เสียไปไส หรือว่าบ่ลงจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงอย่างแน่นอน 100% พี่น้อง เป็นหยังคือว่าจั่งซั้น เพราะว่ามื้อนี้นี่วันที่ 11 มิถุนายน 2566 พี่น้อง ทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปทำการแสดงอยู่ตลาดไทยประกัน อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ หลายๆ คนได้ยินแล้วก็สิดีใจนำลาว เพราะว่าก็ถือว่าลาวก็ได้ขึ้นทำการแสดงคือเก่า สำหรับคืนนี้นี่ มื้อแลงนี้นี่ ได้พบพ้อได้เจอลาวอย่างแน่นอนสำหรับยายเวอร์นะคะ ยายเวอร์เพชรบ้านแพงนะคะ ลาวก็ยังมีการโพสต์ต่อจากโพสต์เมื่อกี้นะคะ ว่า อย่าว่าข่อยมีเงินอยู่เด้อ ว่าจั่งซี้ละ โอ้ย สิเอาเงินไสจ่ายค่ารถแท็กซี่พะนะพี่น้อง กะลาวโพสต์ยามใดนี่ก็เป็นตาอยากหัวนำลาวอยู่พี่น้อง สมแล้วกับที่ขึ้นชื่อว่าเป็นตลก แล้วก็เป็นโตหลักๆ ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง คันหาขาดลาวไปก็ถือว่าเหมือนขาดสีสันที่อยู่เทิงเวทีไปนะคะ ปกติก็เห็นลาวออกมาประกบคู่กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง แต่ว่าคันหาบ่เห็นลาวขึ้นมาประกบคู่กับน้องอุ๋งอิ๋ง หลายๆ คนแฟนคลับ FC ก็สิคิดฮอดลาว ก็ถามหาลาวเป็นจำนวนมาก และเฮ็ดให้เกิดเป็นกระแสขึ้นมาในขณะนี้ แล้วก็ว่าได้ว่ายายเวอร์หายไปไส แต่ว่าลาวได้ออกมาเคลื่อนไหวที่ว่าหนึ่งก็คือเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ แต่ว่านามสกุลก็คือเป็นเพชรบ้านแพงคือเก่า ยายเวอร์เพชรบ้านแพงพี่น้อง แล้วก็ต่อมาพี่น้อง ลาวก็ได้โพสต์ความเคลื่อนไหวที่ว่าข่อยวินรถเทื่อสิถึงบางพลี โอ้ย จอดฮากแน่เด้อโซเฟอร์ ว่าจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เฮ็ดให้เฮารู้ได้เลยว่ายายเวอร์สิขึ้นทำการแสดงในคืนนี้อย่างแน่นอนนะคะ สำหรับผู้ใดที่อยู่ใกล้นะคะ กะแสดงอยู่ตลาดไทยประกัน อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ สำหรับผู้ใดที่อยู่ใกล้นะคะ ก็สามารถไปให้กำลังใจ ลาวได้นะคะ ตอนนี้นี่ เชื่อว่าในมื้อนี้นี่ เชื่อว่าสิมีแฟนคลับ FC นี่ ตั้งหน้าตั้งตารอลาวอย่างแน่นอนนะคะ ก็อย่าลืมให้กำลังใจลาว เชื่อว่าสิมีแฟนคลับ FC นี่เป็นห่วงลาวหลายนะคะ แต่ว่าตอนนี้นี่ก็ดีใจนำที่ตอนแรกก็คิดว่าลาวสิเป็นอีหยังบ่นะคะ ลาวสิป่วยหรือว่าลาวสิเป็นอีหยังบ่นะคะ แต่ว่าเจ้าโตก็ได้ออกมาโพสต์ความเคลื่อนไหวแล้วนะคะ ว่าสิเดินทาง ตอนนี้นี่กำลังเดินทางไปอำเภอบางพลีพี่น้องนะคะ กะถือว่าสิขึ้นกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง 100% บ่มีการลง 100% คือกัน อันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวที่หลายๆคนก็สงสัยว่าลาวไปไสเนาะค่ะ อันนี้เราต้องรอทางเจ้าโตออกมาเว้าอีกเทื่อนึงเนาะค่ะ แต่ว่ามั่นใจได้เลยว่าแฟนคลับ FC นี่เหนียวแน่นอีหลีสำหรับยายเวอร์ ถึงแม้ว่าลาวสิหายไปนะคะ มีแฟนคลับ FC นี่คอยถามไถ่ข่าวลาวอยู่ตลอดนะคะ แต่ว่าตอนนี้นี่ลาวออกมาเคลื่อนไหวแล้วก็มีคนคอมเมนต์เป็นจำนวนมากคือกันนะคะ ประมาณว่าสู้ๆครับ คิดฮอด คิดฮอด กำลังใจจ้า ดีใจสิได้เห็นยายเวอร์แล้ว หลายๆคนก็เว้าเป็นเสียงเดียวกันพี่น้องนะคะ ก็ถือว่า 100% แล้วล่ะ ที่ว่ายายเวอร์นี่บ่ลงจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงอย่างแน่นอน เหมือนที่หลายๆคนก็สิเข้ามาคอมเมนต์ที่ว่าลาวสิลงจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ แต่ว่า 100% แล้วที่ว่าสิบ่ลงอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือว่าเป็นการอัปเดตความเคลื่อนไหวของยายเวอร์นะคะ ต่อจากนี้เทิงเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็สิมีสีสัน เพราะว่าเหมือนต่อไปนี้เทิงเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง ยามเบิ่งขึ้นไปยามใดนะคะ ก็สิมีคนประกบคู่กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอย่างแน่นอน แล้วก็ถือว่าเป็นสีสันให้กับวงกันเลยทีเดียวนะคะ สำหรับยายเวอร์นะคะ มื้อนี้อีหล่าก็มีเรื่องราวสิมาอัปเดตสู่พี่สู่น้องเฮาฟังส่ำนี้ซะก่อนนะคะ อย่าสะลืมมื้อนี้ผู้ใดที่อยู่ใกล้อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ ก็สามารถไปให้กำลังใจสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้ เฮาก็รอลุ้นว่ามื้อนี้นี่คนสิเต็มอาญะคือเก่าบ่พี่น้องนะคะ นั่นล่ะค่ะ สำหรับผู้ใดที่อยู่ใกล้นะคะ ก็สามารถไปให้กำลังใจได้ แต่ว่าผู้ใดที่บ่สามารถเดินทางไปได้ เพิ่นก็สิมีไลฟ์สดกลุ่มปิดคือกันสำหรับทางบอสโจพี่น้อง ก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้สู่คน บ่ว่าสิเป็นยายเวอร์ก็ดีนะคะ แล้วก็สาวน้อยเพชรบ้านแพง ทีมงานสู่คู่สู่คนนะคะ มื้อนี้เราก็มีเรื่องราวสิมาอัปเดตสู่พี่สู่น้องเฮาฟังส่ำนี้ซะก่อนนะคะ ขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ